ดิฉันชื่อรัฐพันธ์แท่นงามค่ะ ฟันซี่กรามของของเราคือหลุดไปค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเหงือกเหงือกร่นด้วย เดียวกับคุณคุณหมออานนท์ค่ะ ครั้งแรกเลยก็คือ search search จาก Google ใช่ไหมคะ พอดีว่าเป็นคนนครสวรรค์ด้วย ก็หาแหล่งที่จะต้องทำเนี่ยอ๋อรู้สึกว่ากังวลและก็เจ็บจากที่ได้ศึกษาจาก YouTube รู้สึกว่าขั้นตอนมันน่ากลัวมาก พอได้มาทำจริงๆอะรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ไม่เจ็บเลย บริการดีมาก น่ารักมาก เหมือนเป็นพี่น้องของเราเลยค่ะอ๋อถ้ามีปัญหาช่องปากอยากแนะนำว่าอย่ากลัวเลย แล้วก็ถ้าได้คุณหมอที่เราได้รับความไว้วางใจน่าเชื่อถือแบบนี้ เข้ามารับบริการได้เลยค่ะ